อัดกันอย่างนี้แหละโดนๆเลย
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้แหละ
คือหมดหมดเนื้อหมดตัวกับม้ามาแล้วก็คือเราเราก็ต้องมาหาเงินในนี้ใช่ไหม
เออเราต้องมาหาเงินในนี้แหละ
อี
A few moments later.
พร้อมกันหรือยัง
นี่มึงไม่ยอมกดพร้อมอ่ะไปกดดีเนี่ยไปกด
ช่วงนี้ร้อนเงินเลย กูจะไปกดอยู่ดียังใจเย็นๆที่หัว
กดไงวะ
<laughs> เนี่ยพี่ไปที่รถเนี่ย
อ่ะ ready
<laughs>
แบบไหนดิ บริษัทรับประมูล ยาวเกมสั้นก
อะไรนะเกมสั้น
แบ่งยี่
มีคนอยากเล่นเกมยาว
งั้นเลยเหรอ ประเด็นคือเห็นอะไรวะออกจากสถานที่ก่อนที่จะระเบิด มันมีและเวลาในการปล้นด้วย
เออ
<laughs>
นะ เปลี่ยนมานี่กันก่อนไหม
อ่ะได้ได้
คือติดระเบิดแล้วต้องหนีออกให้ทันอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมไปอากาศชิบ
<laughs>
One eternity later.
อีกทีหนึ่ง
เราสามารถเอา โคบาฟาดผีได้ไหม
<laughs> อยากรู้ว่าพี่ลองเข้าสู้มันดูดิ
คือเอางี้บางตัวได้ อย่าลืมเอาวอกกี้ทอกกี้ไปนะครับ เล่นเฮียอะไรกัน
<laughs>
ปืน
เดี๋ยวอ้าวจะชน โอ๊ย โอ๊ย วอลเครื่องเครื่องแฮกไป
แล้วเอามาปักกูทำไมเนี่ย
แล้วเสียงเปลี่ยนด้วยอะกูเพิ่งรู้ นี่ยังไม่ได้เล่นเลย
ของ ของที่เอาไว้ใช้แม่งแบบนี่ก็ยังเล่นอีก
พร้อมที่จะไปปล้นหรือยังครับทุกคน
พร้อมเป็นชาแล้วดูสภาพพวกมึงแต่ละตัว ให้อะไรมาวะเนี่ย เอาเลยเปิดมาก็เริ่มแรกขยายกูรู้นะใครแม่งเลือกเหี้ยนี้
เดี๋ยวอันนี้มันตรงกลางไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมีคันโยกด้วย ใครเดินอ่ะ มีแบตเตอรี่
กูว่าไม่ใช่อะไรเหี้ย
แบตเตอรี่ทำอะไรได้
เสียงตุกตุก ตุกตุกสีขาวอ่ะ
ต้องไปด้านนี้หรือเปล่า ต้องมีคนหนึ่งโดน โดนอารยธรรมก่อนหนึ่งที
นี่ไง เจอคันโยกแล้ว
พี่ไปหากุญแจมาเร็ว แล้วโยนมาให้พวกผม
นี่ไงกุญแจ
โยนมา
จีค้างไว้เพื่อโยนครับ
แล้วไอ้เหี้ย อ๋อ
ใช้
วอปอ่ะ
ฮัลโหลใช้ cursor เมาส์เลื่อน สวยฮะ
เก่งมากพี่ชาย ไป แล้วก็ขังพี่โยชิไว้ในนั้นแหละ <laughs>
กูมีฟิวส์คันโยกอยู่นะเว้ย
อันนี้เปิดไม่ได้
เสียงแอร์ไอ้สัตว์
ต้องไปสินะ
เอ้ยเจอกุญแจอีกดอกว่ะ
เอ้ย ไม่ได้ ตรงนี้ต้องใช้สองคน อ๋อ อย่างนี้ได้ด้วย มาเร็วเพื่อน มา
สัตว์มึงอย่าเคาะ <laughs> โอ้นี่มันที่ปั๊มหัวใจนี่หว่า
มาเร็ว ฮัลโหล หัวไหล
อะไรตูด มาบอกรหัส
ขวาลงลงลง
อาลงเออ
ขวาไอ้เหี้ยซ้ายขึ้นลง
เอาอีกที
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เออเออ
<laughs> ซ้ายซ้ายขึ้นขึ้น
ไม่ทันไอ้เหี้ย
ใครมันเคาะอะไรนักหนา
เอาอีกที
ขึ้น ขวาซ้ายขวา เออ เข้าไปได้
คนเล่น Helldivers ภารกิจใหม่ ใช้ฟิวเพื่อจ่ายไฟไปยัง
ต้องมีฟิวอ่ะ นี่ไงคันโยก
มีฟิว
เอาคันโยกมาใส่ได้
เอาฟิวป่ะ ฟิวใส่ไหน
ขวามือพี่ขวามือ ไหนคันโยกอะคันโยก
ฮะ คันโยก
นี่ไงคันโยกใส่นี่
เอาอันไหน
ได้ยินเสียงเดิน
อ่ะ ใส่ไปละ
ไม่นี่คือเสียงวิ่ง
อ๋อมีกล้องอยู่
ว่าแต่เราเจอผีอะไร
ไม่รู้วันนี้มีอันเดียวเดียว
อย่า กูเหี้ยกูไม่ได้อยากรู้กันนะ ทำไมทางมันมืดวะเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย ไป
มันมีน็อตอยู่ข้างใน
ไป
น็อตเหี้ยอะไร
ทางเข้าแกนกลาง
Three twenty-eight A M.
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วไอ้ที่ไปยืนกันเหี้ยอะไรตรง
ปะปะปะ
แจ
นั้นอย่างเดียวเนี่ย
อีกอันหนึ่ง
มาเร็ว
ไม่มันมีโทรศัพท์ด้วยไงตะกี้นี้
ห้องไหน
แล้วเรามาปล้นอะไรวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
ตรงนี้มีที่ชุบให้เยอะจัง
เหี้ยนี่แม่ง ช่างปิดเหลือเกิน
ใครปิด
พี่อุชิแม่งเหี้ย
ที่แบตเตอรี่นี่มีไว้ทำไมวะ แบตทดสอบอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันเพชรนี่มาอ่าได้เพชรแล้ว ไม่มีอะไรเลยเอานี่เดินได้แหละ เดินมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเดินได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โหสามพันสอง
ไอ้เหี้ยกระเป๋าเต็ม
พี่เอาไปพี่เอาไปไว้ในกระเป๋านี้ นี่นี่นี่
ถ้าของที่มันไม่สีทองก็ยัดใส่ไว้ได้ใช่ไหม
ใช่ ไอเชียน็อตพันพันสองเลยเหรอวะ นี่ไงตรงนี้มีแบตเตอรี่
กูได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอะไรแล้ววะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
กูได้ยินเสียงซ่าๆ อ๋อเสียงลี
เฮ้ยทำไมมันมีกล่องอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย
ไอตัวตลกไอสัตว์
ชิบหายแล้วอ่ะ ไอ้ไข่มันสักวะ
ละลายสิวะไอ้เหี้ย
โคตรเฮียเลย
เรียบร้อยครับ
<laughs> ไข่ไข่มันเล่นอะไรตุ้งแช่วะ
ละลายให้เพื่อนสิวะ
เออว่ะกูตาย <laughs> โคตรเฮียเลย
โอ๊ย
แม่ง ละลายให้เพื่อนสิวะ
ละลายพฤติกรรม
แม่งไม่ได้ละลายชีวิตเขา
เฮ้ยนี่ไงคันโยกอีกอันนึง
มันแบะมัน
เฮ้ยอันนี้อันนี้ใครอยากกดเปล่าเฮ้ยทำไมมันมีร่มตรงนั้นด้วยอ่ะ เฮ้ย
กูโดนเพื่อน เอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
มัน
<laughs> ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่าตายกันหมดอะ
มันให้กูเต้นหน่อยฮะ ก็มาสิว่ากูก็ตัวเต็งออดิชั่นว่ะเพื่อน
เฮียอะไรเนี่ย <laughs> ตัวเทคอลิชั่นเฮียอะไรเนี่ย
ก็มาดิวะ ดูดิเออให้มันรู้ไปกูกับผู้เล่น Helldivers ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเต้นกันหมดเลยเหรอวะ
ก็มาดิวะโถกระจอกแค่นี้
เอ้า
บางอ่านมาเล่นกับผู้เล่น Helldivers อย่างกูได้ยังไงวะ
แล้วทำไมไอ้เล้งมันตัวส้มวะ
โอ้ยผมโดนดูด
โอ้ย
อ๋อไม่ใช่เฮียโดนโดนฝั่งสลับฝั่งเดินวิ่ง
เฮียนี่แม่งปั่นไว้
<laughs>
เฮียกูชอบเลย
เอ๊ะมีกล่องตรงนี้อีกแล้ว
มีแค่ช่างเล่นยังไง
ก็เล่นดีอะ
เอ้ยกูเจอมันแล้วอยู่ข้างหลัง
ใครมันเจออะไรนะ
กูเจอผี
นี่ไงห้องพยาบาล แล้วไงต่อผีมัน
ผีไม่
<laughs>
เป็นมนุษย์
นี่ไงเล่นแกล้งผมวะแกล้งผมวะ
แล้วกูผิดอะไร
<laughs> ขึ้นมา
แล้วกูผิดอะไร
ขึ้นมาขึ้นมา
กูผิดอะไรเนี่ย แม่งปั่นกันยิ่งเกมหาดิ ทำเหี้ย ไอ้
เอ้ย Call Access ต้องเปิดปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ข้าวกี่โมง
เปิดอะไรวะพี่โยชิกดอะไรวะ อ้าว <laughs> เข้าไปทำไม
เจอฟ้าผ่าก็จะ
เวลาเจออะไรมันก็ต้องเข้ามาหลบก่อนดิวะ
เห็นร่มไหมเห็นร่ม
ใครมันหัวเราะอะไรนักหนาวะ
เอ้ากลับมาดิ
อืม
ไอ้เหี้ยถ้าเข้าเขต
เราเป็นโจรที่ดี อะไรไม่รู้เราเราปล้นไว้ก่อนทุกคน เฮ้ยนี่มัน
แปลว่าเราต้องหาฟิวส์สองอัน มาใส่เพื่อเปิดห้องคอย เอ๊ะ
นี่คือการ
มันไม่มีอะไรขึ้นมาให้กดเลยนะ
ไม่ผมผมผมว่าคนกดผมก็โดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงตายกันทำไมเนี่ย
กูตายเหี้ยก็กูโดนผีฆ่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไฟเปิดไม่ได้แล้วเหรอวะ
ชอบจังเลย กูจะชอบจังเลยผีแม่งบังคับกูเต้นเลย มาดิว่าไอ้เหี้ยกูเต้นในทั้งชาติไอ้สัส มืดเนาะ
แล้วกูเจอ อีนี่ใส่หมดแล้วนี่ แล้วมันให้กูใส่อะไรเพิ่มอีกวะ
นี่ฟิลมัน
ขาดฟิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิว
ขาดฟิวอีกสองอัน
เจอคันโยกอีกแล้ว กูไม่กลัวนะกูมีปืน เอ้ยกูยิงกูยิงกูยิงยาสลบใส่ผีไม่ได้
พี่ เออไอ้ ถ้าอยู่ในวงไม่ต้องบังคับเต้นนี่
เอ้ยตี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 
ตึงตึงตึง ล่าสุดเป็นเพลงรักบีด้วยนะ
ถ้าตีแล้วมันจะหาย <laughs> ไม่หาย
ไม่หายไม่หาย
ไอเฮียจอมันสั่นหยุดดิ
ชนะไว้ มึงก็ไปตีมันอีก
แปลว่าเราต้องเปิดห้องพวกสามห้องนะไปหาฟิวในห้อง
นี่มาเปิดเปิดขับแดนกับผีอะไรจังหวะนี้
เอ้ยมีเกลือด้วยได้เกลือไปเกลือไว้ใช้ทำอะไรวะ
แดกไอ้เหี้ย โอ้ปลาได้มันปลาได้ ไม่ปลาใส่ผี
ใครไอวะ
ไอเนี่ยไอ
เอ้ยขึ้นชั้นสองดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้หรอเมื่อกี้ยังเปิดไม่ได้เลย โอเคเงินเราได้ครบแล้ว
บอกมึงไม่ที่จะไปไหนกันเลย
สนุกดีว่ะตัวเฮียเนี่ย
เนี่ยหนุกกว่าไอ้ผีแทงมาไอ้เหี้ย ไอ้นั่นแม่งดักทุกมุมเลย ปิดทำ <laughs> อะไรนี่
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน พี่โยชิไม่เป็นไรนะพี่ พี่เข้าไปเลยพี่
จะยิงเพื่อนไอ้สัส ชอบกูชอบ
โอ้โห
โอ้
คือมึงกะให้กูเต้นอย่างเดียวเลยปะเนี่ย
ลานเลยไม่ไหวอ่ะ อันนี้หก
อันนี้ก็หกเหมือนกันหกหกสาม หกหกสามสาม ไม่เก้านี่หว่า คือความน่ากลัวต้องระดับเก้าอ่ะ
มาแล้ว
<laughs>
เอางั้นเลยว่างั้น
ชิบหาย
โดนกันหมดอะ
ไม่โดนเต้นอยู่คนเดียว
แต่ก็นอนครบเวลาปกติ ฮะ เนี่ยก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละ อะไร
มันโยนของใส่ผีด้วยวะ
ก็มีโอกาสซ้ำแต่ว่า ไม่ใช่คืน เอ้ยเกลียดพูดละเออ เอา
มึงมานี่
เอ้ย
อะไร
มึงมานี่
ไอ้เหี้ยสามร้อยห้าสิบเองกากไอ้เหี้ยขายโยนทิ้งไป
กระดาษแบบมันเอนะเพื่อน
อะไรนะ
โดนโดน
มัน
เอ้ยมีของในส้วมว่ะ
ก็หยิบดิพี่ แพงปะ
กระเป๋าเต็ม
พันหนึ่งก็ได้อยู่
ล่มดีว่ะ กูอีกแล้ว นี่ก็หลบจังเลยสัตว์ แม่ง
มันก็ต้องหลบก่อนเปล่าวะ
พันสี่ คืออะไรขี้เกียจเปิดเล่น โหอันนี้โคตรเยอะอ่ะอันนี้กี่อันเนี่ย
ชิดแม่ง
มึงขวางประตู
อีเหี้ยขวางประตู ขวางขวางประตูกูตายเดินกลับไม่กลับ
ไอ้เหี้ย วันนี้เปิดได้
แป๊บหนึ่งพี่ ปลดล็อกใช่ไหมอ่ะ
เออ
บอกบอกรหัสผมหน่อยพี่
ขวาซ้ายขึ้นขวา
ขึ้นขวา
เนี่ยเราได้ถังเราได้ถังยี่สิบบาทเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม้กวาดเก็บได้ไหมโอ้ไม้กวาดไม่ได้
หมดที่บุด หวย
ฮัลโหล
ท่อยี่สิบ นี่ไงถ้วย สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ย ไหนครับ
ปลดล็อกให้
อ่ะ
ขอรหัสหน่อย
ซ้ายลงลงซ้ายซ้าย ปุ่มที่อะไรวะ
โอ้แชร์รหัสปลดล็อกหน่อย
ได้ได้อ่ะ ช่วยช่วย บอกมา
ไม่ต้องบอกอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ คือขวาลงขวาขวาล่าง
ขวาลง
ขวาขวาล่าง
เอาใหม่
ไม่ทันละ
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเอง
นี่ไงกูเจอฟิล
ซ้ายขึ้น ลง กูมึนนี่ใครมาเล่น
กูโดนอะไรอ่ะ ทำไมกูตาย
ทำไมกูตาย มันเล่นอะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้สัส
พี่โยชิไปเอาอะไรมา
ใครมันเล่นเหี้ยอะไรเอาฟิวออก
ในกล่องมันมีฟิลอ่ะ กูเปิดมาแล้วเจออ่ะ
เปิดมาแล้วมาเจอยาพิษไอ้เหี้ย โดนยาพิษตายนะง่องไอ้
คนเฮียเลย
ซนไอ้เหี้ย
กดเปิดดิ กดเปิด
เปิดแล้ว เดี๋ยว
เปิดดิ เฮ้ยแม่งเอ้ย
กูว่าแล้ว
โอ้ยเฮียดีนะหลบทัน
กูว่าแล้ว
แม่งวิ่งไปวิ่งมาด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เออ เอาดิเอาดิ เอาดิ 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 เปิดไม่ได้อะดิ
ว่ามันอยู่มึงกับกูเนี่ยแหละเหี้ย
แม่งเอ้ยวิ่งไปกับวิ่งมาไอ้เอ้ย เออ กูรู้แล้ว เออ
จะออกมายังไง
ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
มึงว่ากูเจอกู ไม่ต้องมาฟังกูไอ้สัส เฮ้ย เอ๊ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
ไอ้เฮียดกโดน
ออกมาช่วยกูด้วย
อ้า
เดินกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยหมด เราเราต้องทำยังไงถึงจะรอดกับไอ้ผีเหี้ยนี่
แม่งเอ้ย